ไปแล้วจ้า <laughs> ไปแล้วจ้า
สวัสดีครับ อ่านกลางของเขาเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่มีดีกรีนะครับ คุยได้ด้วย น่ากินมากเลย ใส่อะไรครับ ไก่
ครับก็อยากบอกเพื่อนๆนะครับว่าบางทีอะไรที่เราพูดเล่นกันมันก็จะมาเป็นเรื่องจริงเนาะ ก็ไม่รู้ว่านัดใครวะ
โอ้ถามคนแถวนี้มาหรือว่าได้อวดสวนอวดอยู่เส
เดี๋ยวตัวกลางเส้นนี่ต้องขออนุญาตเจ้าของสถานที่เราอ่ะ เห็นว่าเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ผมขอนอนด้วยครับคืนนึงครับ มีที่ กาแฟครับ พา น้ำมะตูม สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องยุทธซ่าสายชิวครับผม วันนี้ผมมาบุกอาณาจักรพี่โอ๊ตเหมือนเดิมครับ แต่เจ้าตัวยังไม่รู้หรอก ผมจะยึดให้หมดเลยแถวของแค่นี้ นี่ เดี๋ยวหาที่นอนก่อน พี่โอ๊ตยังไม่มาหรอกพี่โอ๊ตไม่รู้ ไปเดี๋ยวหาที่นอนกวาง
เฮ้ย
โอ้ ยุทธซ่า
เอ้าสวัสดีครับพี่โอ๊ต
สวัสดีครับผมโตมาได้ใส่
โอ้ยผมก็ไม่ได้บ้ามละ
โตคือมาถือไป
มา ผมก็ถามคนในแถวนี้มาเลยว่าได้โอ๊ตสวนโอ๊ตอยู่เส
เดี๋ยวตัวกลางเต็นท์นี่ตัวขออนุญาตเจ้าของสถานที่เราอ่ะ เห็นว่าเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ผมขอนอนด้วยครับคืนนึงครับไม่มีที่ไปวันนี้ไม่มีที่ไป
ตัวที่นอนนี่ที่
เนี่ยครับพ่อครับ
โอ้มาบอกว่าเก่ากูอีก
มาป่นแล้วเลยครับนี่ยึดมายึดสถานที่วิวเลย
เอา
ขออนุญาตนอนครับหน่อยเนาะ
โอเค ครับเพื่อนๆยุทธซ่าจะมานอนเนาะเอาสิยุทธซ่า พี่มาถางป่าสวนยาง
ครับผม
หิวข้าว
หิวข้าวไหม ผมมีไก่ป่ามาสองตัวนี่ทางเข้าบ้านยิงมาเมื่อกี้นี่ นี่มาดู
โอ้คือ
นี่ นี่โอ้โห มีไก่
โอ้ไก่ป่า นี่บอกห้อยยิงมัน โอ้คือ
โอเคครับเดี๋ยวทำเมนู น่าจะ เดี๋ยวค่อยวาน เมนูแรกครับ ต้ม คอไก่ นี่ เอาให้อิ่มน้ำสำราญเลย ครับนี่ขณะที่เรานั่งทำกับข้าวอยู่ หิวเรียนปูเก้มาครับ สิงห์ข้าวโพดครับ เริ่มเลยข้างหลังครับมองข้างหลังเลย
อ่า
ต้อนรับเจ้าของกันวัวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ย
เถอะ มาเอาคอนเทนต์ครับตัวนี้
นี่แม่
ธรรมดาผมว่า
อ่ะครับยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการครับ พี่น้องครับ
ไม่กูไม่ได้มานอนด้วยกูเอาของมาให้โอ๊ตเฉยๆแล้วกูก็จะกลับ อ่ะวันนี้
กินข้าวก่อนครับ
บอไอฟาวอยู่
ฮะ
ไอฟาวระวังไอตรงไหนมันใหม่ไอหัวมันใหม่ เห็นปะหัวมันใหม่ล่ะไอจอตรงนั้น
เรียบร้อยครับก็ได้
แก่ๆ
น้ำเดือดแล้วนี่เครื่องที่เราโขกไว้ ไม่โขกบุบบุบ
ไงแน่ต่อ
เกียร์เกียร์นี่เกียร์
โอ้เป็นเงาเงานะมีคนเล่นน้ำ
นี่เกียร์ นี่เกียร์ เกียร์รสดีซะหน่อย นี่ ฮึบ
ต้มยังไง อะไรครับอะไรครับ
ข้อไก่ครับ ข้อขาข้อขา
โอ้ ข้อขา โอ้ กว่าสิเปื่อยคุณละ 3 ทุ่มครึ่งคุณละ
เราไม่รีบครับวันนี้เรามีเวลาทั้งคืนครับ
กว่า โอ้ มีเถียงมีเถียง
แก้ว
ไปแล้วจ้า
ตามไปตามไปส่องไฟตามไป
ไปแล้วจ้า
ส่องยางตามไปเลย น้อยน้อยตามไป
ปวดตอกสมอง
นี่แหละ
เกือบไปแล้ว
นี่แหละครับคือ พวกมักง่ายในการกางเต็นท์ไม่รู้จักตอกสมอ
ไม่ใช่ต่อสมอลืม โอเค เดี๋ยวเข้าตัวหาสมอกัน
เดี๋ยวอย่าพี่โอ๊ตเดี๋ยว
รถมีแบบ สองลักก็พอครับเราด้วย
นั่นเคียง นี่บอดินมันอ่อนอยู่ดอก
ผมเดือกมองลิ้นหนุ่มที่ครับ
เหยียบเอาเหยียบเอาไปแล้วตัวงอสร้างมันทำไมสมอเขาจะ
โอ้ยกลางว่า
นี่ แจ๋ว
นี่อีกอยู่เด้อยู่ตาเอาอีกวะ
บ่ครับ
เนียนบ่เฮ็ดแล้วก็เฮ็ด
เรียบร้อย
โหลดเป็นหยัง
เรียบร้อยครับ บริเฮ็ดแห้งมาเนาะโอเคฮะหลังจากที่เราไปกู้ซากเต็นท์เมื่อกี้ ลมมารอบเดียวปิวลืมปักสมอบอก นี่ ไข่ เดี๋ยวหมักย่างก่อนหมักย่าง ไง
มันหอดแถวไปเลย
เดี๋ยว
ห่างจากนี้
ย่าง
2.4 กิโลหมองมันอยู่
ไม่ส่งมาว่ะ
ไม่บ่ต้องบอกอะไรเฮา เฮ็ดหนังปลากึก
ทีนี้พามาตรงนี้ขอตำแหน่งครับ
นี่ เสียงดังเสียงดังข้างหลังเสียงดัง เดี๋ยว พี่ขออนุญาตถ่ายคลิปแป๊บนึงพี่
ครับผมครับผมผมครับผมหัวแห้งก็ไม่ได้เว้ย
แจ๋วไหมล่ะ เนี่ย มันจะเป็นไก่ร่วมสาบานนะตอนนี้
เออครับบอลละ เบิดแล้ว ขอ จ้าไปเบิดแล้วเบิดสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวมา พี่ครับขออนุญาตพี่เสียงดังพี่เขาถ่ายคลิปอยู่พี่ เอาครับนี่พี่บอลมาแล้ว พี่บอลเดอะสึนามิ ยินดีต้อนรับพี่บอลครับผม พี่บอลมาดิสวัสดีครับบอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับพี่บอลครับเดอะสึนามิ
โอ้วันนี้เป็นกุ๊ก
เป็นกูครับ
เดี๋ยวผมรอกินอย่างเดียวนะพี่นะวันนี้นะครับ
ไก่ร่วมสาบาน
ขออนุญาตฝากตัวด้วยนะครับผม
กองทองแล้วกัน
ครับผม น่าจะนะมีคนใหม่แล้ว
ช่องแสนซับมาแล้วสวัสดีครับ
มาแล้วพี่อาร์ม
สรุปเรื่องนั้นหมอ
GTA โอเคเดี๋ยวรอพี่อาร์ม
เดือนแรกหมอมาแข่ง
ขณะที่รอแล้วก็
ระวังอย่าเหยียบไอ้ก๊อกน้ำด้วย
นี่เลย
เหยียบไปแล้วเดี๋ยวนึงเอาบอกเลยดูว่ะ
นี่ กินข้าวก่อนพี่กับ
ลมแรงเด้อต่อสมอดีๆไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยนัดลูกค้าไว้อยู่
นี
ก็กูสิท่ากินข้าวลูกค้ากูหนีเบิดแล้ว
่
นั่งกินนี่ก่อน
ผมมีสำเร็จรูปมานะ ไม่ได้ไซโคนะนี่
ท่านอามา
ไทยไหนไทยไหน ไทยไทย
ไปใส่กัน
นี่ไทย น้ำมันหอย หน่อยหน่อย
อาจจะเป็นที่ภูเขาแม่น้ำเนาะมันแบบ
มันหอยน้ำมันหอย
เขาเห็นยังกระเดะนะ
นี่โอ้ย มันจะแก้วๆนะ แล้วก็เทียม
แม่น่ะ
โอเคครับนี่พี่อาร์มมาพอดีสวัสดีครับพี่อาร์มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับพี่อาร์มครับนี่พี่อาร์มทีเดียวนี่ครับผม
ครับมีของมาฝาก
โอ้โหขอบคุณครับ
อ่ะพี่สมทบ
เฮ้ยเอามาเลยเอามา เอามาของเลย
นี่ เรียบร้อย
บ้านนี้
ถามว่าทำไมพี่หน่องต้องมาทำนะครับบ่คือแถวบ้านเรียกบ่คือ เป็นถ้าบ่ได้กินไง นี่ หน้าเบียร์
ไม่เมื่อกี้เขาทำข้าวกับข้าวอยู่
โอ้ยเขาเศร้าเฮ็ดกับเขาต้องโดนแล้ว
โอ้ยผมก็ทำเมนูผมอยู่เนาะ
อันนั้นมาอยู่บ่
เอาอย่างไง
อุบลนั่นนะ
เก็บ
ให้อุบลนั่นได้
ต้องดูบอหมออยู่บนฐานด้วย
เออ
แม่แม่ หมูปิ้ง
ถนนก็น่ากลัวให้เรากะว่าน้ำมันขีดเดียว
ใจบ้าน
มันกระเบิดตัวนี้
ครับวันนี้ก็พี่หน่องกลับก่อน
มีธุระครับ พอดีนัดลูกค้าไว้ตอนประมาณ2 ทุ่ม
เดี๋ยวติดภารกิจหน่อย
ติดภารกิจอยู่ครับ ช่วงนี้
โอกาสหน้าพี่นะ
โอกาสหน้าโอกาสหน้า พอดีเอาขอเอาไอ้ไฟล์มาให้พี่โอ๊ตตัดคลิปครับก็เลยได้แวะเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวนัดใคร
นะ
นัดใคร
นัดแม่ง
วันนี้นะ มาคนเดียวเลยนะ มาคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหอดบ้านหรือกูแชร์ลงกลม
เหมือนมวยมันทันกันนะ
เฮ้ยซุ้มสูงไปท่านกูดอก
โอเคพี่ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไว้เจอกัน
ครับพี่อาร์มสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคพี่เดินทางมาครับ
มาอยู่รถซอยกูน้ำ
นี่ยังแบดเบิร์ดตัว
แต่เห็นโอกาสกูแต่งตัวเนี่ยแม่
โอ้ยไกลหิไหม
คือเจ้าอยู่มุกอยู่
ครับก็อยากบอกเพื่อนๆนะครับว่าบางทีอะไรที่เราพูดเล่นกันเนี่ยมันก็จะมาจากเรื่องจริงเนาะ ก็ไม่รู้ว่านัดใครวะ
โอ้ยช่องยูซ่าเนี่ยเป็นช่องสายดางไอ้เนี่ย
ผมไม่ได้เผานะอันนี้ผมไม่ได้เผานะพี่อ้วนน่าจัดการเองเลย
พี่โอ๊ตมึงอย่าพลาดนะ หรือว่ามึงจะให้กูพูด
ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะ ให้คุยกันสองคนนะ นี่ เรียบร้อยครับ มันจะแจ๋วนะ
มีเจลตะไคร้ดมด้วยนะครับตลอดทั้งคืน
สุกแล้ว
ไม่ร้อนเหรอคะ
อาจารย์เขาดี
อุ้ยทำไมด้ามนั้นมันอยู่ไกลยังอ่ะ
นี่
ไอเสานั้นน่ะ
เดี๋ยวให้พี่อาร์มชิมให้ อีกแล้วนี่เป็นเกียรติเจ้าของช่องแสนซับอ่ะ
ว่าจะผ่านอยู่ไหน
สวัสดีครับ
ผ่านกลางกองเขาอยู่นะ
วันนี้ก็ยังไม่มีดีกรีนะครับ คุยได้วันนี้ น่ากินมากเลย ใส่อะไรครับ
ใส่ใจครับใส่ใจ เดี๋ยว
นะครับ นี่เลย
ร้อน
อร่อยครับอร่อยอร่อยทำตรงเฉยๆครับ
นี่อย่างพี่อันนี้อย่าง
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือกับแก้มชั้นดีพี่
นะครับ ซุปเปอร์ครับซุปเปอร์ ซุปเปอร์ ใครอยากกินตีนครับ
อันนี้เป็นข้อไก่พี่
ข้อโอ้ตาลายครับตาลายผู้เฒ่าเนาะแม่ไม่ค่อยเห็น ลองดูครับลองดู
กรุบๆเนาะ
เยี่ยม
ก็คืนนี้ก็เดี๋ยวขอไปสังสรรค์ของผู้เขียน
อืม แซ่บ
ขึ้นอยู่ได้หนึ่ง
ว่าอยู่เสียง
ครับผมอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สภากาแฟครับ เมื่อคืนสภา น้ำมะตูม <laughs> เป็นไงครับเมื่อคืนหลับดีไหมทุกคน
สบายมากครับ
โอ้โคตรหนาวเมื่อคืน
ลมนึกว่าเสียงฝนนะพี่นะ
โอ้ยนึกว่านอนอยู่แบบนอนอยู่ริมทะเล
โอเคเลยนะ
บรรยากาศสุดยอดหนาวเมื่อคืนหนาว
ต้นยางมันไหวไปไหวมาเนาะ โอ้โห
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆสวนเพื่อครับ ไม่รู้ขี้เกียจแล้ว
โอ้ยนี่เพิ่นนี่แฮงมีแต่ขี่สปอร์ต เขาเห็นนี่เขายังโอ้ยมีแต่สปอร์ตด้วยเพิ่นนี่
เป็นดราม่าอีกเขาบ่ตอบโต้ บ่ตอบโต้เลยแบบบ่ตอบแรง
มันคือบ่เดือด
นี่ลงไป
พอติดล่มบนแล้วเฮ็ดหยังนี่ถือว่าสุดท้ายเกาะขบวนสุดท้ายแล้วมันว่า ถ้าไม่ทำนี่ก็คือ ไม่ได้แล้ว
ถ้าเอ็นยังไงมันก็ดูเหมือนมันลงไม่เยอะ ใช่ เพราะว่าปิ๊บมันสูง แต่ GS ต้องเข้าใจว่ามันเตี้ยไง แล้วมันปิ๊บมันบานออกข้าง
ไปครับ มาสวนพี่วดเราต้องหาของกินแล้ว ของกินเยอะๆนี่ กล้วย
พี่ครับเพื่อนๆนี่ดูขนาดล้มแล้วนะ
นี่
ขนาดล้มแล้วเรายังกินได้ครับเดี๋ยวพี่โอ๊ตจะดึงเลย
มะละกอสุกนี่ ไปครับ
ดู ขนาดต้นมันล้มนะ
ยอดนะ ไป
ต้องเปิดแล้วแหละลานกลางเต็นท์กู
โอ้ยอุปกรณ์แบบ มันโลมากเลยอ่ะแบบ เบาะกันนั่ง
โอเคฮะ ตอนนี้เราก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศการแคมป์กับ ลานกลางเต็นท์ของพี่โอ๊ตฝาปิเลน ก็เดี๋ยว เราต้องเดินทางกลับไปทำงาน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครับ ช่องยุทธซ่าสายชิวนะครับ ก็มีฝาปิเลน แล้วก็ พี่บอลเดอะซึนามิ แล้วก็พี่ Arm_GTA ครับ ไปครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ